สวัสดีครับ ข้าพเจ้า นายเสถียรบุตรสิงห์ รองผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองบุรีรัมย์ มีการบริหารงานด้านอาคารสถานที่ที่ดำเนินภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พบว่าประสบความสำเร็จจนเกิดผลที่ดีตามตามหลักการ สอง สาม สี่ สาม ดังนี้ ข้าพเจ้าได้หาความรู้เกี่ยวกับพื้นที่ที่ราชพัสดุที่สาธารณประโยชน์ ขนาดพื้นที่รับผิดชอบการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ ความรู้เกี่ยวกับการบริหารงานอาคารสถานที่ การจัดการอาคารเพื่อใช้ประโยชน์ การบำรุงรักษาอาคาร ความรู้เกี่ยวกับศิลปะการจัดสวน การตกแต่งสถานที่ การให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการมอบหมายหน้าที่ในการรับผิดชอบพื้นที่และการดูแลรักษาความสะอาด การแบ่งงานให้ทุกคนมีพื้นที่รับผิดชอบอย่างเหมาะสม การดูแลบำรุงรักษาอาคาร จัดเป็นห้องทำงาน ห้องจัดกิจกรรม ห้องเรียนที่เพียงพอกับการให้บริการ มีการบำรุงรักษาตกแต่งสถานที่ให้เกิดความคุ้มค่ากับการใช้จัดกิจกรรมในแต่ละครั้ง มีการจัดตกแต่งสถานศึกษาให้สะอาดตา ร่มรื่น สวยงาม เพื่อให้ผู้เข้ามาใช้บริการประสานงาน มีความรู้สึกดีกับสถานศึกษา ทั้งในการทำงาน การจัดการเรียนรู้ และการบริการส่งเสริมให้กับเครือข่าย บุคลากรที่ทำงานในสถานศึกษาที่มีความสะอาด สวยงาม ทำให้เกิดความรู้สึกสบายใจ ปลอดภัย มีความสุขในการทำงานตลอดเวลา มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน และมอบหมายงานในการดูแลบำรุงรักษาสถานที่อย่างชัดเจน จัดทำโครงการ ห้าส ในแผนการปฏิบัติงานประจำปีทุกปี จัดศึกษาดูงานด้านอาคารสถานที่ให้กับบุคลากร เพื่อนำมาร่วมกันปรับปรุงอาคารสถานที่และเสริมทักษะให้กับบุคลากร ทำให้เกิดผลในสี่มิติคือ สถานศึกษามีบรรยากาศส่งเสริมการเรียนรู้ที่ดี สถานศึกษามีห้องทำงาน ห้องเรียน ห้องกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สถานศึกษาเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสถานศึกษาอื่น และหน่วยงานภาคีเครือข่าย สถานศึกษาเป็นที่ยอมรับของชุมชน สังคม ว่าเป็นสถานศึกษาปลอดภัย บุคลากรเห็นคุณค่าของการรักษาความสะอาด ทำให้สถานศึกษามีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการเรียนรู้ ร่มรื่น สะอาดสบายตา น่ามาใช้บริการหรือเข้าร่วมกิจกรรม เกิดวัฒนธรรมองค์กรในการมีส่วนร่วม และรักความสะอาดโดยการใช้ศาสตร์พระราชา คือหลักการทรงงาน การพึ่งพาตนเอง และเศรษฐกิจพอเพียง และศาสตร์สากลคือ หลักการบริหารงานอาคารสถานที่ และวิธีการจัดสวนภายในและภายนอกอาคาร ขอบคุณครับ